ไปใครก็ได้ช่วยด้วยมือฉันขาดอ่ะ
จะไปไหนนะพ่อเดิม
เอ้ยเพื่อนเป็นไรไหมโอ้ยอะไรนะ
เจ้าพวกนี้เนี่ยตายง่ายจริงเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ รับนี่ไปกินรับแสงจากดวงตา
นี่มันอะไรเนี่ยโอ้ยเจ็บจังเลยเพื่อนอ่ะ เอ้ยเป็นไรไหมเนี่ย
ตาต่อไปก็แกแล้วสินะเฮ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยฟังเพลงสนุกสนุกจังเลยนะ
รับนี่ไปเลยสิ
แค่มุกตลกน่ะ
เอานี่ไปกินอ้าว
แค่นี้เองอย่างนั้นเหรอรับนี่ไปอีก
ว้า นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
ได้เวลาจัดการแล้วสินะเจ้านี่ตายไปซะ เฮ้ยแค่นี้ก็จบเรื่องแล้ว เอาล่ะฉันช่วยนายเอง ขอบคุณครับไม่เป็นไรหรอกนะเอ๊ะ
สุดยอดเลยครับ Speaker Woman โคตรเท่เลย
ขอบคุณนะไม่เป็นไรหรอกขอบคุณเหมือนกันครับ